กะสวัสดีพี่ๆนาๆเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษเนาะครับเนาะกะสิมารีวิวอ่าครืนนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะครืนนกเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนเนาะครับเนาะลักนะครับผมใส่ลัก ศูนย์จุดหก มิลนะครับ ศูนย์จุดหก มิลมันสิน้อยกว่า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเนาะบางค่ายก็ใส่ ศูนย์จุดแปด ผมมองว่าลักมันใหญ่ไปนะครับคือทางผมเน้นพางเนาะครับเนาะ ศูนย์จุดหก นี่ลักสีซ้ำของมาเล่เลยเนาะครับเนาะห่วงนะครับเป็นห่วงทองเหลืองนะครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เอ็น นะครับเนาะสิบปอนด์นะครับ เอ็น สีน้ำตาลสิบปอนด์นะครับ เอ็น มีทั้งเขียวและน้ำตาลเนาะครับเนาะก็สั่งเข้ามาได้ครับว่าพี่ๆนาๆอยากได้ เอ็น เขียวหรือ เอ็น น้ำตาลเนาะครับเนาะสายเมนนะครับหกสิบปอนด์นะครับเป็นสาย พี อี นะครับมองต่อไป เอ็น สิบปอนด์นะครับเป็นสาย พี อี สิบปอนด์ต่อไป เอ็น เนาะครับเนาะกะรวมๆแล้วถือว่าพางแล้วก็เป็นคลื่นที่พางอีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าผมผมใส่แต่วัสดุที่มีขนาดเล็กนะครับบางคนมองว่าลัก ลัก ศูนย์จุดหก มันน้อยไปนะครับ บางเทื่อมันงอมันหยังนะครับตอนเฮาบิดเฮาดัดกลับมันดัดง่ายครับ พี่ๆนาๆกะมากันหลายนะครับเพราะว่า ลักผมบ่ได้ใส่ลักทองแดงไอ้บ่ได้ใส่ลักทองเหลืองนะครับเด้อมันเป็นงานสแตนเลสนะครับลักสแตนเลสอ่าสแตนเลสที่เขาเอามาดัดเฮ็ดอ่าพวกกบกระโดดนะครับ ดัดเฮ็ดเป็นโค้งโค้งเหล็กนะครับของพวกกบกระโดดนะครับสีแข็งนะครับแต่ว่าบ่แข็งซ้ำซ้ำเข็มเด้อครับเข็มนะอันนั้นแข็งแห้งนะครับแต่พี่พี่นาๆหลายคนบางคนกะบางค่ายที่ค่ายดังๆค่ายใหญ่เพิ่นกะใส่เข็มกันส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าใส่สแตนเลสมันดีครับเพราะว่าการดัดการหยังตอนมันงอนะครับมันดัดง่ายนะครับอ่านะครับวงกับบริถือว่าหน่วยแห้งใหญ่แห้งนะครับเนาะวงกะคร่าวๆนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองนิ้วหน่อยๆนะครับ ลักนะครับความยาวของลักนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ วงอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ สองนิ้วหน่อยๆนะครับ อ่านะครับถ้าพี่ๆนาๆคนไหนสนใจหรือว่าหาอุปกรณ์ต่อนกเขานะครับยังบ่ทันได้มีนะครับ สิ่งที่ผมแถมไปกับหนึ่งเป็นตะกัวนะครับแล้วก็ ถุงใส่เฉลยนะครับผมที่แถมให้ทุกชุดเลยนะครับถุงใส่เฉลยมีพี่ๆนาๆบางคนสั่งไปว่าพี่ผมไม่ได้สั่งถุงเฉลยไปนะผมก็บอกว่าก็บอกลูกค้าไปนะครับเนาะว่าผมแถมให้นะครับ กะลังเก็บนะครับง่ายๆครับสไตล์ตามคลื่นศรีสะเกษนะครับบ่ได้ เป็นแบบทักคือพวกคืนไก่คืนนกจิลุมคืนนกกวักนะครับบริทักแบบนี้ บริทักแบบนี้นะครับตัวนี้ของนกกวักนะครับบริทักแบบนี้นะครับ ผมมองว่าตัวนี้มันเก็บง่ายใส่ง่ายนะครับ กะ ย่นระยะเวลาการ เก็บการหยังไปได้ได้ดีครับก็ถือว่าวงที่ออกมาก็ถือว่าแข็งโอเคนะครับวงกลมดีนะครับ ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดลักนะครับเด้อเฮ็ดสิบห้าลักกับเฮ็ดยี่สิบเอ็ดลักกับเฮ็ดยี่สิบห้าลักกับเฮ็ดสามสิบลักกับเฮ็ดนะครับสำหรับคนที่มือใหม่นะครับ มองว่าคลื่นจักหลักจังสิเหมาะสมกับการใช้งานของเฮานะครับถ้าให้ผมแนะนำเนาะครับเนาะมือใหม่ บ่ต้องไปเล่นหลายหลักครับตอนแกะมันสิลำบากเจ้าของเนาะครับเนาะสิบห้าลักหรือยี่สิบเอ็ดลักก็ได้ถ้าไม่เล่นสองชุดว่างประกบข้างนะครับนกอยู่กลางนะครับเล่นสิบห้าลักสองชุดนะครับ สีดีกว่านะครับ ถือแล้ว การพันการหยังก็สิน้อยลงเนาะครับก็อันนี้คือผมแนะนำเนาะถ้าบ่มักก็เล่นยี่สิบเอ็ดลักสองชุดหรือยี่สิบห้าลักสองชุดก็แล้วแต่นะครับเพิ่นอาจสิมองว่าว่างหลายๆบวงแล้วมันสิติดเร็วนะครับ แต่ให้มองถึงตอนเฮาแกะนำเนาะครับเนาะพี่น้องอ่านะครับ คลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษกับบ่มีหยังหลายนะครับกะมารีวิวคลื่นนกเขา งามๆให้พี่ๆนาๆนะครับได้เบิ่งนะครับผมก็เล่าถึงรายละเอียดให้แล้วนะครับเนาะว่ารายละเอียดประมาณใดเนาะครับเนาะเบิ่งรายละเอียดกันคร่าวๆอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะลักนะครับ นี่รายละเอียดคร่าวๆนะครับ การต่อปลายเอ็น นะครับ ประมาณนี้เอ็นประมาณนี้ห่วง เป็นห่วงทองเหลืองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ คร่าวๆกับประมาณนี้นะครับ อืมคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ คลื่นนกเขาใหญ่นะครับงานคลื่นศรีสะเกษนะครับรับประกันคุณภาพครับ นะครับบ่ได้เฮ็ดแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับเนาะรายละเอียดจัดเต็มนะครับพันหลักเป็นเกลียวนะครับเนาะ มีบางคนพันบ่เป็นเกลียวกับบ่เป็นหยังครับแต่ผมพันเป็นเกลียวนะครับเพราะว่าทางค่ายเรียนแบบเกลียวมาตลอดนะครับเนาะ ถ้าสนใจก็สั่งมาทางเฟซทางไลน์ได้เลยเนาะครับถ้าโทรมาบางทีผมบ่ค่อยได้รับนะครับแนะนำแอดเฟซแอดไลน์มาดีกว่านะครับมันสิได้เร็วแน่มันสิเฮ็ดงานได้ง่ายเนาะครับเนาะกะคลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับกะลาพี่ๆนาๆนะครับไปกับ คลื่นนกเขาใหญ่นะครับงานสวยๆนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่ๆนาๆไปส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ